สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ รถดำจอดรถเพียบเลย มาอัปเดตกันต่อครับผม โอ้โห จอดรอกันเป็นแถวๆเลย เพราะว่า เพราะว่าอาจารย์ออสแตกสาย สายแตก จอดรอกันอื้อเลยครับ จอดรอเพียบเลย อาจารย์ก๊อฟตัก ตัวเดียวครับแมคโครตักตัวเดียว อาจารย์ออสใส่สายยังไม่เสร็จ นู่น ใส่สาย control ครับ โอ้ร้อนมากเลยนะพี่น้องนะโอ้ให้ตายสิ เดี๋ยวเราเก็บตรงนั้นหมดแล้วก็จะนี่นะครับมาเปิดน้ำกัน โอ้โห อุสระนี้ใหญ่มากนะครับนี่ ดูอย่างนี้มัน มันก็ลึกมันไม่ใช่ใหญ่มากหรอกมันลึกลึกมากครับ สระนี้ลึกมากเลยนะ ถ้าเสร็จไปแล้วนี่จะดูกว้างมากเลย ข้างล่างนี้ได้น่าจะได้ระดับหมดแล้ว ตักแค่ทางขึ้นนั้นครับอาจารย์ก๊อฟเก็บวันนี้ให้หมด แล้วก็เราก็จะมานี่เลยครับนี่ เหลือสระลูกเก่าครับนี่นี่เป็นสระต้นตำรับหรือเปล่าลูกนี้ ก็จะขยายครับเราจะเปิดลงไปแล้วเราก็จะตักดินตรงนี้ออก มันต้องเทเดี๋ยวนี้ด้วยด้วยนี่ เป็นเขตแนวเขาครับนี่ ตรงนี้มันเป็นที่หลวงเลยต้องเทให้เต็มหมดเลย อาจารย์โอมีเด็กครับ มีสาวอาจารย์โอมีสาวนั่งรถด้วย สาวแตง <laughs> สาวแตงขึ้นรถด้วย เพราะว่าอาจารย์ออสซ่อมยังไม่เสร็จ อย่านะ อย่าอย่า <laughs> ดูเขาฉีดน้ำดูเขาฉีดน้ำ ไม่ได้กินผมหรอก อ๋อแต้มเตลิดบังเกอร์หรือเปล่าวะนั่น โอ้โทรศัพท์ร้อน เดี๋ยวเราไปอยู่ในร่มต้นไม้นี้ดีกว่า โอ้เรารถเราจอดอยู่ไกลเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว ทำอะไร ทำอะไรกันในรถวะ เปิดไปดิ เอาแล้วโอ้ทำอะไรกันยังแต่งหน้ารถหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ เปิดไปดิ <laughs> ตายห่าเลยจารย์โอ๋ ทำอะไรหรือเปล่าวะไปดูหน่อยสิ <laughs> ได้ยินไหม <laughs> เฮ้ยทำอะไรหรือเปล่า เฮ้ยล็อกเฉยเลยวะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ยเชียงใหม่ได้ตั้มเลยวะ
เดี๋ยวไอ้ต้อมไง
ฮะ
ไอ้ต้อมมาถ่ายแล้วจะตั้งเสียงเสียงโทรศัพท์
ใช่หรือเปล่าโอ้ย <laughs> ตายห่าเลยจารย์โอ๋ โอ้ยไม่เอาดีกว่าไปแล้ว เอาอันนี้มาจากไหนนี่ โอ้ ลูกทุกแกะ เอาลงคันนี้ขึ้นคันนั้นว่าปลึด โอ้ว่าจะพาดูแมคโครมาจะมัวดูอาจารย์โอทำอะไรกับ โทรศัพท์ไม่รู้ <laughs> ยังไม่หยุดอีกครับยังโอ้ย อาจารย์ออดซ่อมรถยังไม่เสร็จครับ ไอ้แตงยายแตงก็เลยต้องขึ้นมากับอาจารย์โอก่อน แล้วก็แถมมาเปิดไอ้เสียงอย่างนี้อีกนะ เปิดกันเล่นครับสนุกสนานครับอย่าไปซีเรียส <laughs> ถือว่าทำงานดีเลยครับนี่มาร์คทีคันนี้ ซื้อมาผมว่าซื้อมาใช้งานไม่ผิดหวังครับเนี่ย ซื้อได้รถซื้อรถได้สวยนะผมว่า นิ่มมากเลยครับขับเนี่ยโอ้สุดยอดเลย ไฟฟ้ามอเตอร์คันเร่งอะไรก็ยังใช้ได้หมดครับ ถือว่ายังอยู่สวยครับ ช่วงล่างเต็มครับแต่ซีลเร่งแท็กเอ่อน่าจะรั่วฝั่งหนึ่งครับ แท็กจะหย่อนฝั่งหนึ่งครับเร่งแท็กไม่ได้เวลาอัดจาระบีไปมันก็ดันออกมาคืน ดูภาพรวมๆครับ เนี่ยสระเนี่ยสระนี้ก็ลึกนะครับนี่สระเก่าเนี่ย สระเก่านี้ระดับลึกพอสมควร สระเก่านี้ลึกพอสมควรถ้าสมมติว่าเราเปิดน้ำออกมาเราก็ตักลงจากพื้นเก่าของสระนั้นลูกนั้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ น่าจะอีกไม่นานสระลูกนี้ก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างนะ ต้มหมอผีครับ เมื่อเช้ามาพร้อมใบสั่ง เจอใบสั่งใบหนึ่งใบครับเมื่อเช้า เออ เงาก็ได้วันเดียวละต้อมเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะพาวิ่งขี้ตมแล้วไอ้ปลื้ด อ้าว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  โอ้ไปแปรดแปรดใส่ แมคโครเดี๋ยวก็โดนแมคโครตะกุบไป เดี๋ยวแมคโครก็เอาบุงกี้คุบหัวเอาแล้ว แปดแปดเขา โอ้ โหจานอดเลลือเลลือไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า ขึ้นลงขึ้นลงอยู่คนเดียวครับ ได้แล้วละมั้ง โอ้น่าจะได้แล้วครับ ถ้าลอกหน้าดินนี่เหมือนจะโอ้โห วันละร้อยห้าสิบเที่ยวนี่สบายๆเลยนะผมว่า ถ้าวิ่งคล่องๆร้อยห้าสิบนี่โอ้ สบายนะ เร็วครับนี่ โอ้ยน้ำอย่างวะ เองเหงื่ออวกเปียกวัดเลยว่ะห่อนแห้ง ร้อนจัดเลยครับอากาศร้อนมาก ตอนเย็นนี้ไม่แน่อาจฝนมานะ อุ๊ยอู้ แน่ตอนเย็นฝนอาจจะตกครับนี่ เต็มครับ โอ้ไปดีกว่าผมร้อนมากเลย เสียบอยครับ อืม ไปลุ่ม โอ้โอ้ไม่ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ดินแล้ว เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเด้อร้อนมากเลยครับ ร้อนจริงๆ เดี๋ยวยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เราติดตามกันคลิปหน้ากันเด้อ คลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ